หินรอยสักที่แขนน่ะได้มายังไงเนี่ย
เนี่ย
เออนั่นแหละแดงแดงแดงอะไรเนี่ย นั่นแหละ
เนี่ย
นั่นแหละเออ
ทุ่งโพ
ใคร ใครมาสักได้มายังไงไหนเล่าประสบการณ์ดิ
โอ้ยช่าง อย่าพูด เดี๋ยวเสียคำว่าช่าง
เอาหน่อยเอาหน่อยนิดนึง
แพ้หมึกแม่งเป็นปลวก เต็มไปหมดเลย
อืม
นี่ข้างนี้ แพ้หมึกไปหาหมอโรงพยาบาลปราจีน คลินิกปราจีน โอ้โห
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาไม่เอาแล้วเอานั่นดีกว่าลายนั้นลายนั้นข้างบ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 น
ตรงไหน ตรงไหน
ข้างบนข้างบนน่ะ
นี่
เออเออได้มายังไง อันนั้นคือลายเลย เออหน้ากากหน้ากากหน้ากากอะไรอ่ะเออหน้ากากอะไร นั่นแหละนั่นแหละ
นี่วะ
หน้ากากหน้ากากอ่ะ หน้าอะไรอ่ะหน้าแมวหน้าอะไรอ่ะ
น้าแมวเลยวะ โอ้น้าแมวนี่
เอออะไรอ่ะ
จานเก่ง
เออได้มายังไง
สล็อตแตก <laughs> สล็อตแตก
รถแตกเลยแทงให้เลยเหรอ
แทงเลยดิสล็อต หน้าแมว
อืมอืม อืมอืม
ถ้าฟังนี้ก็วัยหนุ่ม
อืม
มีแล้ว อันนี้ก็สมัยเด๋อเลยนี่สมัยรุ่นแรกเลยนี่ นี่ที่แรกเลยชีวิตนี่
อืม
รอยสักนี่ เดี๋ยวค่อยแก้ใหม่ ไม่เลื้อนหรอกแก้ได้อยู่ แก้ไม่ได้ถมดำ
จุดเริ่มต้นรอยสักตรงไหน
นี่แหละจุดเริ่มต้นรอยสักนี่แหละนี่
อืม
นี่ตรงนี้
ได้มาเช่นใด
ห้าว
ห้าว
ติดเสพ
ติดเสพช่วงนั้นเสพหนักติดยา ทุกวันนี้ก็ยังเหมือนเดิม
วันนี้
ยังติดเหมือนเดิม
ติดลูกจี เลี้ยงแต่ลูก ติดเสพยาที่อะไรไม่มีให้เสพหรอกรู้ไหม นี่รอช่างนี่บอก ช่างแบงค์มาสักให้หน่อยนะนี่ช่างแบงค์
อันนี้ฝากถึงช่างแบงค์นะครับ
ช่างแบงค์
ช่างแบงค์ครับ
ช่างแบงค์ไอ ช่างร้านแบงค์หน่อยมาสักให้เสร็จหน่อยนะช่างแบงค์นี่ยังไม่เสร็จเลยนี่ จริงเหรอ ขอบคุณครับ